คลิปสองนะคะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงปลาไหมคะ อันนี้น้ำยังบ่ค่อนปะไดค่ะ อีกจักมือสองมือ ได้ยินเสียงปลาไหมคะ นะคะ เสียงปลา เป็นปลาบ่คะยังบ่ค่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะ ถ้าเพิ่นค่อนอีกจักมือสองมือจะมาถ่ายให้ ให้ชมอีกนะคะท่านผู้ชม น้ำยังเยอะอยู่ค่ะ
นอนนอนนอน
นี่เสียงปลาค่ะ
นั่งอันนี้เดี๋ยวเรื่องจะคงจะให้เจ้าหนูรู้
เดี๋ยวเราจะมาล้างปลา
สะอาดเจ้าหนูรู้เหรอ
ล้างปลาชุดแรก
เอา
อุ้ย เสียงปลา
เออ
อะ
ตกเจ้าข้อนอยู่ละเสียอยู่ละ
ฮะตรงนี้เลยโอ้มันรอบที่บ้านเนาะ ยันมันไป
อืมเอามาโต๊ะ
โอ้มาคุณหมอมาถ่าย
อือหือ อือหือ
เอามา
เป็นภาพที่สวยงามมาก ล้างแล้วก็แบบจัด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 
ปูออก
โอ้โห
โอ้โห
ตดจะมะมัน
ฮะ
ตดจะมะจุกลุเนี่ย
จักเลยใส่ใส่คู่บ่
ปลาชุดแรกใส่คุ
ใส่คุบ่ใส่ยังใส่นี่บ่
อ่ะใส่คุรวมกันค่ะ
ฮะใส่คู่หรือใส่ตะกร้า
หรือจะใส่ข้อง
บ่แล้วใส่ตะกร้า
เพราะว่าเวลาเราเก็บสองอันนี้มันจะเก็บสะดวก เราใส่ข้องไหม
เดี๋ยวเนี้ย
ใส่ใส่ตะกร้ามันกว้างกว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้คุณหมอ
เออ
อ่ะ เอากั้นกั้นสองข้างกั้น
ออกออกข้างนอก ออกข้างนอก
เอออันอันที่ไม่สวยเราล้างก่อน
เอาอันที่สวยๆลงตะกร้าก่อนล้างอีกรอบ
เออให้ให้มันกระโดดลงเอง
ป้องกันนะนี่
เออเออระวังเราขี้เหงื่อลงน้ำคุณหมอ
เดี๋ยวล้างอีกรอบล้างอีกรอบ
ขี้เหงื่อลงน้ำ
อ่ะพอพอ
เดี๋ยวขอ
อ้าว
ล้าง
เดี๋ยวเก็บให้ เอาน้ำมา เอาน้ำมา อย่าเหยียบครับ อือหือ อือหือ
จับกระปูกระปูอยู่ไหน
กระปู
หืม กระปูอยู่ในนี้
เอาก้ามมันออกก่อนคุณยายกระปูเด็กจ้ะ
อยู่กับยาย ไหนล่ะไปใส่แล้วกระปู บ่เห็นแล้วได เอารถไถ ดีแล้วเอารถแอบกับเจือเมื่อกี้เนี่ยนะ
กระปูอยู่ในนี้เอาไม่ใช่หอย เอาล้างค่ะ ยายเอามือขรนหน่อย ขี้ฝุ่นข้างล่าง
ลงสมองเมียเกิน
กูยามบาม
อ่ะกั้นกั้น กั้นกั้น ระวังขี้เหงื่อลงน้ำคุณหมอ เดี๋ยว ขี้เหงื่อลงน้ำ
อ่าได้วะ
อ่ะล้างอีกรอบ อืม สะอาดเอี่ยมเลยบัดนี้
อ่า อ่า
เอาเอาขี้เหยื่อตรงนี้ออกแล้วก็เทเลย เทเลยอ่ะ
พอแล้วเอามันออกลงแบบนี้นะ มีปลาหลุดปลาไหล
หน้าแม่หนึ่งจากไรตรงนี้
อันนี้บอกสิบสองไร่
สิบสองได้ข้าวจาก กระสอบ
ได้ลอย
โอ้
ห้าสิบหกสิบ
ร้อยห้าสิบหกสิบ
ได้ครับอยากกลับบ้าน
ค่ะ
ฮ่า
คนอะไรจะกลับบ้านแล้ว
เด็กอยากกลับบ้านแล้วเป็นเรื่องแล้วค่ะเนี่ย
เลือกไว้มกได้หันได้
อ่ะดูนะคะ โอ้โหดูปลาเต้นระบำ สวยงามมาก อืม อันนี้ สามขอนแรก
เฮ้กี้ระเบิดก็ด้วยจะในไม่ได้ไหนได้
เบื้องปลาบืนพี่น้อง เห็นปลาบ่
อันอ้อยมันจะในเออหนึ่งปองนะสิอ่อนเฮง
นี่ปลาบืนปลาบืนนี่ นี่นี่นี่มาเลย
และดังหื้นดับเละจะเดินดูสับในสิ
มาเด้อใครจะเอามาเด้อ เนี่ย นี่ปลัดปลัด
อ่ะเอ็นฮะ
เออ ตักเอาเลยรวย
เดี๋ยวปลัดปลัด
ตักแล้วก็งมเอา
งมบ่
งมงม
งมงมกับห้ากับงมเอา
น้ำมันบ่พอตัก
มา คอนแรกของคลิปที่สองนะคะ
ใส่ คือบ่เห็น
นั่นดีเสียงปลา
ไม่เห็นเลย
น้ำมันเยอะเนาะน้ำมันยาวเนาะ บ่ทันมันบ่
ลมมันนี่ลม
อันน้ำมันยาวยายน้ำมันยาวไปเป็นมันมันมันไปได้
หนาวน้ำแห้งเด้
มันบ่คอนอันนี้
ลมหนาวได้ในได้ลม
วอยวอยเนาะ
น้ำแห้ง โอ้ยปลาคอนนี่เด้อนี่เด้อ
เราเห็นแล้ว
น้ำบ่มีไฟ มันสิลง อันที่เนี้ยเปิดติ๊กนะ
เออ
คือปลาแรดปลาแรดอยู่หมองนี้ไปใส่ละ
มันก็มีพ่อมัน
นี่ใส่ถุงมือแล้วบ่ถนัด
ปีกายนี่
ปีกายนี่บ่
ปลา เออเฮาสามนิ้วสองนิ้วนี่อันปลาเค็งนี่โอ้
อ่า ลงน้ำซะแล้ว
ลายขนาดปีกาย
ถอดถุงมือแล้วบัดนี้
ปูนา
เอาไม่หอย
เอาบอก
เอา เพื่อนปลาแรดปลาแรดอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ น้ำอยากอันนั้นเนาะ น้ำมันอยากยาวหานะแล้วมีมงไป
พอแล้วพอแล้วบอกเอาแล้ว
ฮะ ท่านผู้ชมคะเราจะไปเอาขอนที่สองของคลิป ที่สองนะคะ ปลาเข่งน้อยน้ำขอนเจนาค่ะ อันนี้นาหวานนะคะพี่น้อง งามงาม โอ้ต้นข้าว
ดึง
อืม ดูดูปลานะคะ น้ำขอนอาเจาะอาแจ๊ะเดี๋ยวให้ดูปลาก่อน เอาตรงนี้ก่อน ปลาอันละกระเจาะกระแจะกระเจาะกระแจะ
ลงไปแล้วบ่มีทำ
วางเลยอันอันนะสองมือเลย อืม มันกะลี่
ตัวใหญ่อยู่นี่
ตัวใหญ่เนาะหน่ออันคอนนี่ อีกมือนึงนี่แห้งตายนี่
ตันแรงก็แห้งหมดอย่างนี้นะ
นั่นแล้ว
ใหญ่อยู่
จ้ามเด้ออันนี้
อืม
ไงสำนี้ละจ้าม
หมดเลยบ่
มาดิโอ้แม่น <laughs> ใบไม้ <laughs> จอดเดียว อันดี จะเล็บจะเล็บหนึ่งตัว ตัวใหญ่ ปลาซิวเอาโลด เอาไปให้ยายมูนมก อืมตัวใหญ่นะ
อืม
จ้ามกินกระตำมะหุ่งหรือ มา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 สิลง เออนี่พี่น้อง ข้อนี้ใหญ่แน่
หมดเลย
หมดไหม จะเล็ดจะเล็ดทางมา
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดบ่
มันได้มีแบบนี้
เมดค่ะพี่น้องแจนี้ ได้ประมาณนี้จ้ะ <laughs> ลงนี่โอ้ นี่ลองลองเอาดงเขิงตักสิบ่ได้เนาะ
น้ำลึกบ่ได้ดอก
โอ้ มีเยอะได้แต่น้ำมันหลายบ่ได้ดอกเนาะ
อืม
อีกจากมือนึงอืม
อืม
ปลาดูดิจะลัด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  อืม เฮาเห็ดเป็นตักเฮาเห็ดเป็นคุดให้น้ำมันมาค่อนบ่
ยามบ่ได้อยู่ปลาเค็ง
บ่ได้บ่ เอาล้างปลาให้สะอาด
ต้องให้มันแห้งอีกก่อนกินมอย
คลิปสองนะคะ ได้ สองค่อน บ่ได้ลายปานใดค่ะพี่น้องน้ำยังบ่แห้งปานใด
มามาเทรวม
อาเทรวมกัน
ขอกินน้ำหน่อยครับ
ไหนดูซิ ปลาคอนของเราได้ครึ่งกระตานะคะ โอ้กระตาใหญ่อยู่เด้อนี่ ได้ครึ่งนึงพี่น้อง ปลาคอน
ปลาจิ้ว
อู้อู้ปลาออก
เฮ้ย
<laughs>
ปลาจิ้ว
เด็กน้อยมีความสุขไหมครับมาหาปลามีครับ
ไม่มี
โอ
เอา
้
<laughs> มาสรุปปลา โอ้ไปแล้วนู่นนู่นนู่นไปแล้วไปแล้ว อืม
ปู
โอ้โหอ่ะอ่ะอืม เอาปลาน้ำค่อนนะคะ งาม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  คือบ่เอาหอย
มันน้อยโพด
มันน้อยบ่โอ้ยจิ้มจิ้มแจ่วเซฟไปได้ฮะเออ จิ้มแจ่วส้ม
ที่ใส่
อืม
ห้องเลยบ่
ไม่ข้องอันนี้เราแยกปลาซิว อ่ะล้าง ล้างหน่อย เอาเอาฝามันออกซี่ขอชมหน่อยอันนี้เพื่อจะมก เพื่อแยกปลาซิวเดี๋ยวยาย ให้เบิ่งดู
คือมีป่าให้
อันมีปลาคอล็อก เอาออกใส่กระตาไหมหรือใส่
แม่แม่ ลูกกับแม่จ้ะ
อันนี้ปลาซิวกับปลาคอล็อกเด้อค่ะเด้อเพื่อสิไปมก
เจ้าหมาเกียไหน
โอ้ยปลาใส่
ใส่คุเออ
ใส่ในคลองก็ได้ของเราตัวเนาะเอาแต่พอกินเอาไว้ไม่
เหรอ
ทำปลาร้า
อันนี้แยกอันนี้แยกปลาซิวอันนี้กับปลาข้อน้อย
อันนี้ต้อง เลือก โอ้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 
นี่เลือกเอาตัวน้อยๆไปหมก
เลือกเอาตัวใหญ่ใหญ่ๆนี่บ่เอาไปจอม
ยายเอาตัวน้อยหรือตัวใหญ่ เอาตัวน้อยไปหมกแม่หนิง เออเลือกตัวน้อยๆเดี๋ยวนะเอาไปหมกเหยียบได้ไหมเนี่ย เอาปิดก่อนน้ำ นี่หมกในตัวสำนี่
ใส่นี่เลยบ่ใส่ใส่
ยายใส่ข้องเลยไหม
ใส่ข้องเลยใส่ข้องเลย
เออใส่ข้องเลยอ่ะ
เอาเอาแต่พอดีกินนะ
เอาตัวน้อยๆ เอาตัวน้อยๆพอดีหมกอะนะ
โทรใจนิ่งไม่อ้อยนิ่งเนาะ
ยายให้ขี่รถคุณเนี่ยแกอีกอันหนึ่ง โอนโอนอะไรก็ติดยางแยกทีเด้อนางนางโอนแล้วเอาติดยางแยกที่ให้ทีรถจะได้ให้ซื้อ
แต่มันไม่ให้กุ้มจับจ้ะ ยายยายเอาปลาใส่มือกุ้มหน่อย มันก็จะอยู่ในน้ำมันว่ายยัง
ครับ เขาสิเลือกเอาแต่ตัวสำนี้ไปมกค่ะพี่น้อง
เออมี
ยายมือเอาแต่ปลา
เอาแต่ปลาอะไร
เอาตัวเท่านี้นี่ไปหมก
เอาตัวน้อยๆ
น้อยๆตัวน้อยๆ ไปหมกเอาตัวสำนี้ค่ะไปหมก
เบะจูเจอไปนะ
ไม่เกลือ
ไปหมกใส่ปลาซิวเลย
ตัวเล็กๆ
ตัวน้อยๆสนิทจะไปหมกค่ะพี่น้อง
ติด
ตัวใหญ่ให้เพื่อน ทำปลาแดกบะ
มันเอาไปบิด
นี่ตัวซ้ำนี้เอาตัวซ้ำนี้นี่นี่
จักเลย ทางเอาไป อยู่นี่นะ
ไปเอากระถินไป
ไปเอากระถินโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พอดีมก ตัวใหญ่มันมีกระดูกมันมีก้าง ตัวน้อยอะไรยำกวาบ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 รถ ปลาข้อนำเด้อ เอาดุดมือไปใส่ละ ตัวซ้ำนี่
อืม
อันนี้ก็ยังใหญ่อยู่ กระเทิน ตัวนี้น้อยให้ยำสองตัวสามตัวต่อคำหะนะ
นี่
เออสำคัญแหละ นี่พอดีมก โอ้ย ไปใส่ละ แยกปลาไปหมกค่ะพี่น้อง หมกกินกับตำบักหุง
อีกยอดมันฮะนะ
นี่ถ้าจะให้เหมาะตัวเท่านี้
เอายอดกระถินฮะบ่มีมันแก่หมดแล้ว ลูกปลาคอนี่ก็เอานะ
ลูกปลาข้อเอาไปมกค่ะ ปลาซิว ปลาซิวเอาเลย นี่ นี่ตัวเท่านี้ มกเดียวกินเทื่อเดียว อันมกหลายกับบ่เซฟเด้
อืม
มกใส่ใบตองโอ้ยผักอีตู่
เอาเนื้อออกก่อน
อืม พอแล้วมั้ง
พอบ่
อืม ตาก็ไม่อยู่ ตาไปราชมงคล กินสองยายหลานเนี่ยครูมิ้นเพิ่นก็ไม่กินดอกแบบนี้นะ เพิ่นจะกิน
เอาไปไม่เสียไหน
ตัวน้อยๆน้อยๆ
อืม
พอละ
เอาไปขัง
ยายไปไหนแล้วล่ะ เก็บมะกะถินไปกินกับตำมะฮุงบ่
เฮ้ยเดี๋ยวกินวะ
ปลาข้อ ปลาข้ออ่ะ
มาหัวเด้อ
เอออ่ะล้างอีกที อ่ะ มาล้างมือหน่อย อืม อืม จบคลิปนี้ นะคะ ที่ ตรงนี้เลยนะคะพี่น้อง ขอให้ผ่านพ้นภาวะวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากยายตุ้มชาแนลค่ะ ชอบชีวิตแบบบ้านๆ หาปลาหาหน่อไม้ เก็บเห็ด ก็ติดตามเข้าไปชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากยายตุ้มชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ